โอ้ย หล่อ หล่อเวอร์ หล่อเป๊ะ หล่อโคก
พอได้แล้วไอ้ป้าปีศาจ
ฉันน่ะเป็นผู้จัดการดารา มีหน้าที่ปั้นเด็กให้เป็นซุปตาร์ ใครๆก็เรียกฉันว่ามาดามพุชชี่
ว้าว หล่อ โดน มาก
คุณน้องถ้าคุณน้องเนี่ยนะคะอยากจะเป็นดาราเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งใครแล้วนะคะมีเจ๊เมี่ยงเจิดคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
หน้าด้านสมองน้องหมาปัญญาน้องควาย
หล่อนนั่นแหละที่จะต้องร้องไห้ขี้มูกโป่ง
ถ้าชาตินี้ไม่มีโอกาสได้สั่งสอนเจมส์ฉันก็จะไม่ขออยู่เป็นผู้เป็นคนเลย
หล่อนแพ้ฉันมาแล้วยังไงหล่อนก็ยังแพ้ฉันวันยังค่ำนั่นแหละ
หนูนี่แหละค่ะว่าที่ซุปตาคนใหม่ของเจ๊ นี่คิดอะไรกับฉันอยู่ใช่ไหมบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็เห็นเข้าเกณฑ์สาวขึ้นคานไฟแรงสูงตัวทั้งแก่ทั้งเด็กเลยอะ
ไอ้บักหมา
ป้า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 
นึกแล้วเชียวว่ามาฝรั่งเศสกับเธอ2 ต่อ 2เธอก็อาศัยบรรยากาศหยอดคำหวานใส่ฉันคิดจะละลายผู้หญิงวัยอย่างฉันให้เคลิ้มยอมง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะป้า
แล้วเธอคิดกับฉันแบบไหนเหรอ
ผมคิดจริงจังแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่ป้าคิดไง
ไม่ได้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 มาดามพุชชี่จะคิดแบบนี้กับเด็กในสังกัดตัวเองไม่ได้
ทำไมยังไม่ได้อะ
เถียงคำไม่ตกป้าโอ้โห